ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ บ้านอยู่ที่ไหนครับแบร์
มันแบอยู่ข้างใน
อ๋อนู่นตัวจริงนั่นเหรอ อ๋อแบร์บ้านอยู่ที่ไหนครับ
ฮะ
แบร์บ้านอยู่ที่ไหนครับ
บ้านอยู่ยะลาครับ
อ๋อคนยะลาเลยเหรอครับโอ้
ใช่เดี๋ยวไปอยู่ที่ปัตตานีครับ
โอ้คนดังยะลาเลยนะครับ นี่เชฟฟาน เคยได้ยินข่าวอยู่นะครับ อืมนี่ไงเชฟฟาน อืม เราได้แชมป์อะไรแล้วนะครับวันนั้น
รายการ The Restaurant World Thailand ครับ
โอ้ที่หนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้คนยะลาได้ที่หนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ คือคนนี้ใช่ไหมครับ
คนนี้เลยครับใช่เลยครับผม
โอ้ หล่อมากเลยครับตัวจริง
ทำได้แล้วมาสิครับ
ครับ โอ้หล่อจริงๆคนยะลา คนยะลาหล่อไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะครับ
เก่งก็เหมือนกันฮะ
อ๋อนี่คนเยอะมากเลย แล้วทำไมคนถึงเยอะอะครับ
ก็อยากอยากลองชิมครับ
อ๋ออยากลองชิม
แต่แต่แต่รสชาติไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
โอ้กินแล้วไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับโอ้สุดยอดเลยครับเชฟฟานของเรานี่
ไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ขอให้ร่ำรวยนะครับ
อามีนครับอามีนครับขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ อ๋อก๋วยเตี๋ยวโอ้อร่อยเหรอโอ้ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะครับ น้องเขาบอก